หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราสามคน
พ่อ
แม่
ลูก
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
เยลลี่ยาพิษค่ะ
จะเป็นยังไงไปดูกันเลย พ่อเป็นคนเลือกก่อน แม่กับลูกปิดตา เลือกยาพิษนะ ถ้าเสร็จแล้วบอก
เอา
ตาฉันพวกเธอสองคนปิดตาจ้ะ มันจะซ้ำกันไหมล่ะ
เอาเอาเอา
เอาเลยต่อไปยิมบอล
เอายาปิดตา เอายาปิดตาลาหนู
เจ้าของเอาไหนเมื่อกี้เนี่ย
โอ เค ไม่บอก
<laughs>
อ๋อแล้วละแม่ ต้องโชว์ให้กล้องดูด้วยนะ
โอเคค่ะ
เธอทำดีปะเนี่ย เธอเป็นคนเลือกก่อน ออนมา เธอจะเอาตัวไหน เชิญค่ะ เลือกก่อนเลยค่ะ
อย่าว่า
ยายเอาละแม่จะเอาตัวไหนก็ได้
อย่าบอกว่ารอดหรือล่วง
ว่าอย่างเดียว
ไม่ก็ลุ้นไง
รอดหรือล่วง
เอาสิ เริ่มเลยค่ะเลยค่ะ เอาสิ เอาสิ กินเลยค่ะ ไป
เอา
ตายแล้วเด้อเธอที่ฉันเศร้าบาทต่อไปฉัน
อืม
พ่อก็บอกด้วยนะคะว่ารอดหรือล่วง
เออ ต่อตาฉันเด้อบันนี้ ยังมีน้ำอยู่
โอ้โหอย่ามาเสียน้ำลาย เห็นบ่
ตาฉัน ไม่บอกเราเราไปดูที่คลิปเอา เธอ เธอโชว์หรือเปล่า เธอโชว์หรือเปล่า
เอายองแข็ง
ตาฉัน หนึ่งสอง ตายไหม ตายอยู่บ่
รอด พ่อก็บอกเลยค่ะ
ตาอ่อนเอาดิ เอา
รอด
รอดไหม เอาไหม
เอาอีกเดียว
เออ ก็ต้อง มันมีอีกดังอันนึงบุได้ ที่เธอจะเสียเงินนะ
อ๋อ
เอาโย เลือกกินหอยอ่อน รอดไหมอ่อน
รอด พ่อก็พูดเลยสิคะของพ่อรอดหรือเปล่าเพราะว่าอย่างนี้
รอดรอด
เอาใจใจมันกินเวลา รอดบ่ใช่
รอด
แต่เธอ
ได้
เอาคือฮอดเร็วเด้
เออก็ฮอดอ่อนแล้วก็ฮอดเธอ
รอด
รอดไหม
รอดรอด
เฮ้ย
นะ
เอามาเอา
เอาดี
แล้ว
รอด
แต่เธอ ร้องไห้ทำไมจ๊ะ
เอา
เอ้าฉันและอิมบอลแล้วก็เธอจ้ะ
ยำมาแล้วหมดอยู่
โอ้ยเกลือ
ก็อย่าไปซะเลยเขาระว่าตัวไหนสีส้มบ่
บ่บ่ บ่แม่นเกือบเกือบ เกือบแต่มันบ่แม่น
เหรอแสดงว่าอยู่บริเวณนี้
รอดไป
ที่นั่นรอด
ฉันทายเลย ของเธอ ต้องเป็นสีเขียว ให้ให้แค่นี้ให้
ยินดีที่ออกมาดัง รอด
รอด
เชิญค่ะคุณดาริกา รอดอยู่ว่าก็บอกลูก
รอดรอด มันคือติดกันวะ
ตายบ่ โอ้ยจะไปห้องเอง สีส้มแน่นอนเลยคอยอน
ไม่ใช่
ของพันสีเหลือง
มา
เหลืองไหนมันมีตั้งห้าเหลือง
ไม่เอา มันหัวเราะกูไม่เอา สีคือเป็นอย่างนี้วะ
ใกล้ชิด
ตาเธอเอาตายก่อน
บ้าดิ
เอาสู่สองคนคือนานตายแท้
เอาแม่
เอาไปอ่อน อย่ามาหันฉันของฉันพ่อเธอตายละ
รอดรอด เอาสีเหลืองออกก่อนมันไหล
ว่าสู่สองคน
รอดไป
รอด
ตามกันเอาเองสองคน
นะ
สู่สองคนบ่เขียวกับเหลืองไอ้บ่เขียวกับแดง
เอามา รอดรอด
รอด
รอด งั้นไม่ยอมหยิบเลย
ดูแล้วของพ่อสีไหน
เอารอดปะเนี่ย
รอดค่ะ
รอดบะ
รอด อ้าว
เล่นดูกัน อ้าวเร็วเร็ว เร็วเร็วดิ กินไหม
<laughs> สีส้มมันบอกเกือบ หัวยัง มันก็เปียกวะ
เอาไหน เอาเลยแม่ดูสองคน รอดบะ ไม่ได้เพราะฉันมาอันนั้นแล้ว
เอาตามรอบเลย
พ่อบอกมันเกมเลยเดสเหลือสุดท้ายคืออย่างว่าฉันต้องโดนสรุป
ไปสาม
จัดใจ คนแรกจ่ายเงินให้กาลิกายี่สิบ ดาริกา
คนที่สองมาพี่
ดาริกา แพ้ให้พ่อก็เสียเงินให้พ่อยี่สิบ
สองบาท
อันนี้แสดงว่าเป็นของ ดาริกาเชิญค่ะกินของตัวเองนะคะ
เอา
สำหรับวันนี้ พวกเราสามคนขอลาไปก่อน บ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ
ย